สนามบินจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในภาพลักษณ์ของประเทศ และเป็นความประทับใจแรกของนักท่องเที่ยวเมื่อมาเยือน ในโลกของเรามีสนามบินกว่า สี่พัน แห่ง ขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันไป ในวิดีโอนี้รู้ไว้ใช่ว่า Just Facts จะพาคุณไปพบกับ สิบ สนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก จะเป็นสนามบินอะไรบ้าง พอจะเดากันได้หรือเปล่า ไปดูกันเลย อันดับที่ สิบ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สนามบินหลักของประเทศไทย ติดอันดับที่ สิบ ของสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีรหัสท่าอากาศยานคือ บี เค เค ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอยู่ห่างจากใจกลางกรุงเทพมหานครประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่มากถึง สามสิบสองจุดสี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองหมื่น ไร่ เป็นหนึ่งในสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสำหรับผู้เดินทาง คำว่าสุวรรณภูมิ มาจากภาษาสันสกฤตซึ่งแปลว่าแผ่นดินทอง เป็นชื่อที่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้พระราชทานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยใช้แทนชื่อเดิมคือสนามบินหนองงูเห่า อันดับที่ เก้า ท่าอากาศยานนานาชาติไคโร ท่าอากาศยานนานาชาติไคโร เป็นท่าอากาศยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอียิปต์ โดยมีรหัสท่าอากาศยานคือ ซี เอ ไอ ครอบคลุมพื้นที่จำนวน สามสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา ท่าอากาศยานแห่งนี้จัดว่าเป็นท่าอากาศยานที่พลุกพล่านที่สุดในแอฟริกา และเป็นศูนย์กลางหลักของสายการบินอียิปต์แอร์ ไนแอร์ และสายการบินพาณิชย์อื่นๆอีกมากมาย อันดับที่ แปด ท่าอากาศยานนานาชาติช่างไห่ผู่ตง ท่าอากาศยานนานาชาติช่างไห่ผู่ตง รหัสท่าอากาศยาน พี วี จี ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดกว่า สามสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่รอบนอกของเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ท่าอากาศยานนี้เป็นหนึ่งในสองท่าอากาศยานนานาชาติของเซี่ยงไฮ้ และเป็นศูนย์กลางการบินที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกด้วย อันดับที่ เจ็ด ท่าอากาศยาน George Bush Intercontinental ท่าอากาศยาน George Bush Intercontinental รหัสท่าอากาศยาน ไอ เอ เอช ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ที่เมืองฮูสตัน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา โดยอยู่ห่างจากใจกลางเมืองฮูสตันไปทางใต้เพียง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร ชื่อของสนามบินนี้ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่จอร์จ เอช ดับเบิลยู บุช ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเอ็ด ของสหรัฐอเมริกา อันดับที่ หก ท่าอากาศยานนานาชาติเป่ยจิงต้าซิ่ง ท่าอากาศยานนานาชาติเป่ยจิงต้าซิ่ง เป็นท่าอากาศยานนานาชาติแห่งที่สองของกรุงปักกิ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตต้าซิ่งทางตอนใต้ของปักกิ่งประเทศจีน รหัสท่าอากาศยาน พี เค เอ็กซ์ ครอบคลุมพื้นที่ สี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร สนามบินนี้มีชื่อเรียกเล่นๆว่าสนามบินปลาดาว เพราะเนื่องจากพื้นที่ของสนามบินมีรูปร่างคล้ายดาว ท่าอากาศยานนานาชาติเป่ยจิงต้าซิ่ง เปิดใช้ครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า และได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสนามบินที่สะอาดที่สุดในโลกด้วย อันดับที่ ห้า ท่าอากาศยานนานาชาติ ดัลลัส ตั้งอยู่ในรัฐเวอร์จิเนีย ห่างจากใจกลางกรุงวอชิงตันดีซีเพียง สี่สิบสอง กิโลเมตร ท่าอากาศยานนานาชาติ ดัลลัส รหัสท่าอากาศยาน ไอ เอ ดี ครอบคลุมพื้นที่ สี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร สนามบินแห่งนี้ตั้งชื่อขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ จอห์น ฟอสเตอร์ ดัลลัส รัฐมนตรีต่างประเทศคนที่ ห้าสิบสอง ของสหรัฐอเมริกา อันดับที่ สี่ ท่าอากาศยานนานาชาติ ออร์แลนโด ท่าอากาศยานนานาชาติ ออร์แลนโด ตั้งอยู่ห่างจากใจกลางเมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา เพียง สิบ กิโลเมตร ใช้รหัสท่าอากาศยาน เอ็ม ซี โอ ครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าสิบสาม ตารางกิโลเมตร เดิมทีสนามบินแห่งนี้เคยเป็นฐานทัพอากาศ แต่ฐานทัพดังกล่าวถูกปิดไปในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้า หลังสิ้นสุดสงครามเวียดนาม และพื้นที่ดังกล่าวได้เปลี่ยนมาเป็นสนามบินสาธารณะหลักสำหรับผู้มาเยือนรัฐฟลอริดา มีเที่ยวบินเข้าออกจากสนามบินแห่งนี้มากกว่า แปดร้อยห้าสิบ เที่ยวบินต่อวัน อันดับที่ สาม ท่าอากาศยานนานาชาติ Dallas Fort Worth ท่าอากาศยานนานาชาติ Dallas Fort Worth ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างเมือง Dallas และเมือง Fort Worth รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา รหัสท่าอากาศยาน ดี เอฟ ดับเบิลยู ครอบคลุมพื้นที่เกือบ เจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร สนามบินแห่งนี้ให้บริการจุดหมายปลายทางต่างๆกว่า สองร้อยห้าสิบ แห่งทั่วโลก และเป็นหนึ่งในสนามบินที่พลุกพล่านที่สุดในโลก มีผู้โดยสารหลายสิบล้านคนต่อปี อันดับที่สอง ท่าอากาศยานนานาชาติเดนเวอร์ ท่าอากาศยานนานาชาติเดนเวอร์ เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ และเป็นสนามบินที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลก ตั้งอยู่ในเมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา รหัสท่าอากาศยาน ดี อี เอ็น ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร เปิดให้บริการในปีคศหนึ่งเก้าเก้าห้า ให้บริการไปยัง สองร้อยสิบห้า จุดหมายปลายทาง ทั่วทวีปอเมริกาเหนือ ละตินอเมริกา ยุโรป และเอเชีย อันดับที่หนึ่ง ท่าอากาศยานนานาชาติ คิงฟาฮัด และสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือ ท่าอากาศยานนานาชาติคิงฟาฮัด รหัสท่าอากาศยาน ดี เอ็ม เอ็ม สนามบินขนาดมหึมา ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ตารางกิโลเมตร เปิดให้บริการในปีคศหนึ่งเก้าเก้าเก้า ท่าอากาศยานแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองดัมมัม ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในแคว้นตะวันออกของประเทศซาอุดิอาระเบีย เป็นเขตที่มีน้ำมันมากที่สุดในโลก และอยู่ใกล้อ่าวเปอร์เซีย ท่าอากาศยานนานาชาติคิงฟาฮัด ตั้งชื่อตามอดีตกษัตริย์แห่งซาอุดิอาระเบีย ฟาฮัด อิบิน อับดุลลาซิส สนามบินนี้จัดว่าเป็นสนามบินที่พลุกพล่านที่สุดเป็นอันดับที่สามของซาอุดิอาระเบีย รองจากสนามบินเจดดาคิงอับดุลลาซิส และสนามบินริยาดคิงคาลิด มีผู้โดยสารมากกว่า สิบ ล้านคนต่อปี และให้บริการเที่ยวบินไปยังจุดหมายปลายทางประมาณ ห้าสิบห้า แห่งทั่วโลก และนี่ก็คือ สิบ สนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นอย่างที่คุณคิดเอาไว้หรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ